สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่อง เตยทีวีทู วันนี้ก็อยู่ช่องเตยทีวีทูนะคะ เราเปลี่ยนช่องจากฟรุ๊งฟริ๊งกระดิ่งแมวกลายเป็นเตยทีวีทูนะคะ ถ้าเหมือนต้องชื่อว่าเตย เราชื่อว่าเตยไง <coughs> ก็เรามีช่องน้องเราอยู่นะ ชื่อว่าเกมทีวี ไปดูได้ตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้หรือตรงนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็วันนี้ก็จะมา แกะ ถุงสุ่ม ไม่ใช่สกุชชี่นะ แกะถุงสุ่มอะไรก็ไม่รู้ ในราคาแค่ ห้าบาทเท่านั้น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  นะคะ อยู่ไหนคะถุงอยู่ไหน แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งแล้วขอ นี่นะ ก็เป็นถุงสุ่มในราคาห้าบาท แล้วก็ไม่รู้ข้างในคืออะไร แล้วก็จะมาแกะพร้อมกันเลยเนาะ ก็จะมีเซนส์ว่า มันจะคือ มันคืออะไรก็ไม่รู้ เราก็จะหยิบออกมาให้น้องๆได้ดูกันนะคะ น้องๆ คุ้มมากเลยอ่ะ พี่ไม่ได้แสดงอาการด้วยวางนะคะ เป็นเซตทำสกุชชี่ นี่เขาจะบอกวิธีการทำสกุชชี่ด้วยนะ จากตรงนี้ ตรงอ่ะ โอเค อุปกรณ์วิธีการทำนะ นะคะ นี่ นี่ แล้วก็ด้านหลังนะคะ ก็ขอบคุณ จริงๆ เราก็จะมาทำสกุชชี่กันเลยนะคะ ในคลิปนี้นะ แต่เกิดอยู่ดีคลิปมันดับไปก็คือ เออ มัน มันคือมัน ไปดูภาคสอง อันนี้เป็นภาคหนึ่งนะคะ เราว่าต้องมีภาคสอง เพราะว่า โทรศัพท์เมมเราจะเต็มแล้ว นะ ก็ได้มาเป็นฟองน้ำที่เนื้อนุ่มมาก ก็อย่างแรกก็คือไม้ไอติมสีม่วง แล้วก็อย่างที่สองก็เป็น ตัวสกุชชี่ปังแผ่นโดนกัดนะ นี่โดนกัด ปังแผ่น นี่เขาตัดไม่ค่อยสวยนะ มันจะแบบ ฟึดไปเท่าไหร่ แต่ถามว่าสวยไหมก็สวยแล้วนะคะน้องๆฟองน้ำนุ่มมากๆ